ว้าว waifu โอ้ waifu สวยว่ะ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง maimaGai และนี่คือการ Reaction Skibidi Multiverse EP 7 เมื่อกี้แอบเห็นหน้าปกนะว่าฝั่ง Clockman เนี่ยมี waifu เป็นของตัวเองแล้วใช่ไหม มี waifu เป็นของตัวเองแล้วใช่ไหม แล้วตอนหลังมีการทำนาย EP 66 ของจักรวาลหลักด้วยนะ มีช่องหนึ่งเขาทำ EP 66 ไว้ ไปดูกันว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่าเรามาดูกันก่อนเลย สถานการณ์แย่มากโอ้โหนี่พี่ลองแกโมโห ไอ้นี่ตัว Skibidi Toilet พิษ พี่ลองตอนที่แล้วไงที่เขามีแท็บเล็ตบอกว่าพี่ลองกลับมาถึงฐานใหญ่แล้วแล้วเขายังสามารถสู้ได้ต่อ นี่สู้ได้จริงๆ เขาส่งใครมาเมื่อกี้ เอาส่ง POV Man POV Man ได้รับ message จากแท็บเล็ต เราอาจจะต้องใช้อาวุธสุดร้ายกาจในการช่วยไททันคล็อกไททันนะ ว้าว นี่ไง ลาคล็อกแมนถูก นำกลับมาซ่อมแซม โอ้แทบไม่ต้องซ่อมเลยจักรวรรดิเดี๋ยวก่อนนะ เอ้า นึกว่าจะ ย้อนเวลาได้ ว้าว waifu โอ้ waifu สวยว่ะ <laughs> พี่อะไรนะ พี่ซิม จักรวาลนี้มีพี่ซิมเหมือนกัน ไหนเรามาดูพลังของเขาสิ ย้อนเวลาเหรอทุกคน ว้าว ลัก คล็อกแมนกลับมาแล้วทุกคน เอ้าทำไมตัวย้อนเวลาคนนู้นเขาย้อนเวลาไม่ได้ แสดงว่า เหมือนเขายังต้องฝึกอีกหน่อยนะ คล็อกไททันของเราถูกจับตัวไปได้ คนนี้เป็นหัวหน้านะ อยากรู้จริงๆว่าหัวหน้ามีพลังอะไร น่าจะต้องโหดแน่เลย เนี่ยเหมือน ตอนนี้เขาใช้ไม่ได้แต่ตอนก่อนหน้านู้นเขาใช้ได้ หรือว่าจริงๆแล้วเขายังฝึกได้ไม่เต็มที่พลังเขายังแบบใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะว่าตอนนู้นนะที่เขาย้อนเวลาได้ปุ๊บ เหมือนกับเพื่อนๆเขาอะตกใจว่าเฮ้ยมันย้อนเวลาได้ไงอะไรเงี้ยแสดงว่ามันก็ยังติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ แล้วเรามาเทียบกันระหว่าง waifu คล็อกแมนและ waifu ทีวี ดูจากทรงแล้ว waifu คล็อกแมนนี่เซ็กซี่กว่าเนะแต่ป๋าก็ยังชอบ waifu ทีวีอยู่ดีนะน่ารักเขาน่ารัก มีอาวุธด้วยนะรู้สึกว่าจะเป็นปืนตอนนี้เราทราบความสามารถเขาแล้วนะครับว่าเขาสามารถย้อนเวลาได้แต่ป๋าคิดว่าเขาน่าจะมีความสามารถอื่นที่มากกว่านี้อีก คนต่อมาก็คือ Clockman Leader นะครับป๋าคิดว่า เขาไม่น่าจะใช่แค่ leader ธรรมดา เขาน่าจะมีพลังอะไรบางอย่างที่มัน OP มากๆเลยนะ แล้วเนี่ยตอนนี้ดูเหมือนเขาจะโกรธจัดเลยด้วยนะ เนี่ย ดู sound ดนตรีดูอะไรเขาแบบ เฮ้ยเขาโกรธเขาโมโห ตอนหน้าเราอาจจะได้เห็นเขาสู้ก็ได้นะ เขาอาจจะแบบมีพลังอะไรที่มันเกินจินตนาการ เกินกว่าแบบที่จักรวาลหลักจะคิดถึงได้นะครับ เพราะว่าจักรวาลนี้เขาแบบเล่นใหญ่เล่นโตอยู่แล้วนะ อยากเห็นเร็วๆและ leader เราจะเก่งแค่ไหนนะ ต่อมาก็เป็นของช่อง IULITMx นะครับ ซึ่งเขาได้ทำ Skibidi Toilet EP 66 ไว้แต่เป็นแบบ fan-made นะ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ต่อจาก EP 65 ของจักรวาลหลัก มาดูกันว่าเขาจะทำนายได้แม่นไหม แล้วก็เหตุการณ์ในนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ่ะ เรายังเป็น POV Man คนเดิมของ EP ที่ 65 นะครับ นี่ ซึ่งตอนนั้นพี่ใหญ่ก็ เนี่ย แล้วตอนจักรวาลหลักเราจะเห็นไฟฟ้าด้วยนะ ไฟฟ้าตรงเนี้ย ซึ่งไฟฟ้าตรงเนี้ยมันเหมือนกับการที่พี่ใหญ่โดนปรสิตจัดการเลยอ่ะ มันจะใช่ไหมนะ อย่าลืมนะ อันนี้เป็นแค่ fan-made นะครับ ไม่ใช่จักรวาลหลักนะ แต่คนนี้เขาทำภาพคล้ายๆจักรวาลหลักเลยนะ นี่ มาดูกันว่าเขาทำนายว่ายังไง ก็เมื่อกี้มันภาพของจักรวาลหลักดีกว่า นี่คือภาพของเขา ภาพของ fan-made โอ้โหพี่ใหญ่โดนต่อฮะ ยังไม่จบแค่นั้น พี่รองต้องช่วยแล้วล่ะ ใช่พี่รอง ไหวไหม โอ้ดนตรีช่าง Scientist มาใช่ไหมพลังนี้ ว้าย พี่ใหญ่หนีเร็ว ยิง มันโหดปืน overheat อีก แสดงว่ามันระเบิดหนักมาก เข้าไปกังฟูใส่มันเลย โหพี่ใหญ่โดนจับตัวไปนะครับ อันนี้เขาทำนายไว้ อย่าลืมนะ อันนี้ไม่ใช่จักรวาลจริง เป็น fan-made เฉยๆ ว้า พี่ใหญ่โดนจับไปได้ แต่เขาไม่ได้ทำนายว่าพี่ใหญ่โดน Skibidi Toilet ปรสิตสิงไปนะครับ ไม่มีนะ เป็นไงบ้างทุกคนคิดว่าตอนที่ 66 ของจักรวาลหลักเนี่ย จะเหมือนกับตอนที่คุณ IULITMx เขาทำไว้หรือเปล่า ถ้าทำไว้เนี่ยป๋าเศร้าแน่นอน พี่ใหญ่โดนจับไปแย่เลย ขออย่าให้เป็นอย่างนั้นเถอะ แล้วก็ EP 66 ของจักรวาลหลักนี่มันก็เข้าวันที่ 9 แล้วใช่ไหมคุณดับฟักบูมเขาไปไหนเนี่ยทำไมกว่าจะปล่อยนานมากแฟนๆ FC ก็รอกันแบบรอกันลุ้นตัวโก่งกันเลยทีเดียว เอาล่ะ แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ